แบบฝึกคณิตคิดเร็ว ชั้น ป.หนึ่ง ชุดที่
สิบเจ็ด
ข้อที่หนึ่ง
สิบเอ็ด
บวก
สิบห้า
จับเวลา เฉลย
ยี่สิบหก
ข้อที่สอง
สิบสอง
บวก
สี่สิบห้า
จับเวลา เฉลย
ห้าสิบเจ็ด
ข้อที่สาม
สิบสาม
บวก
ยี่สิบสี่
จับเวลา เฉลย
สามสิบเจ็ด
ข้อที่สี่
ยี่สิบ
บวก
ยี่สิบสาม
จับเวลา เฉลย
สี่สิบสาม
ข้อที่ห้า
สามสิบสาม
บวก
สี่สิบหก
จับเวลา เฉลย
เจ็ดสิบเก้า
ข้อที่หก
สี่สิบ
บวก
สี่สิบเอ็ด
จับเวลา เฉลย
แปดสิบเอ็ด
ข้อที่เจ็ด
หกสิบหก
บวก
สามสิบเอ็ด
จับเวลา เฉลย
เก้าสิบเจ็ด
ข้อที่แปด
เจ็ดสิบสอง
บวก
สิบ
จับเวลา เฉลย
แปดสิบสอง
ข้อที่เก้า
เจ็ดสิบห้า
บวก
ยี่สิบสี่
จับเวลา เฉลย
เก้าสิบเก้า
ข้อที่สิบ
แปดสิบสาม
บวก
สิบสอง
จับเวลา เฉลย
เก้าสิบห้า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ